แน่นอนครับ
อ่าครับวันนี้
ยุ่มละห้าร้อยหยอดนี่นะครับ
ดูบรรยากาศนะครับกำละห้าร้อยหรือยุ่มละห้าร้อย
เข้าแถวแล้วครับ ใครพร้อมเข้าแถวเลย
เข้าแถวนะครับเข้าแถว
เหมือนเดิมครับ
ขออนุญาตครับผมมุมเดิมครับมุมครับ
เก่าเก่า
ทำตัวให้บรรจุพระได้เยอะที่สุด อย่าอย่าให้หล่นนะครับ รอบนี้หล่นแล้วแต่
แตก
ต่อแถวนะครับ ยุ่มละห้าร้อยครับ ยุ่มโดยอาจารย์ตีเทพบันเทิง
อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีแถมให้
มาเลยครับ ยุ่มแรกของใคร
ใครจะเป็นคนผู้โชคดีครับผม มีน้อยมีน้อยนะครับ
ในนี้นะครับ มีนางพญาปนด้วยนะครับ
อ่า
เท่าที่เห็นมีนางพญาปนนะครับ
มีเห็นมีนางพระผมนางพญาด้วยเอ้ยผมสุพรรณ
มีผงสุพรรณปนนะครับ
นางพญา มีผมสุพรรณ
อ่าเมื่อกี้ใครไม่ได้ผงสุพรรณไปมาลุ้นที่นี่นะครับ รูปละห้าร้อยครับ
โอเคไหมใครสนใจก็
พร้อมหรือยัง
เข้า เข้าแถวครับผม ขออนุญาต
อาอยู่ในนี่แล้ว
เข้าแถวครับผมขอเป็นความเป็นระเบียบนิดนึง
อ่า
นะครับ
ได้ทุกคนจนกว่าพระจะหมดนะครับ พร้อมไหมครับ
อ้าวนี่มีการ
มาเลยครับ
พร้อม
มี
อ่
อยู่ข้างหน้าเลยค
กล้อง
า
รับผม คุณเป็นผู้โชคดีนะครับ
หยอดรัดทำ
หยอดเลยครับผม
เอาเสื้อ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 
หนึ่งโกยนะครับ
เสื้อเอาเสื้อเสื้อครับ
ห้ามีนะครับผมอ่าช้าเดี๋ยว
อ่ามีคน
ช้าอาจารย์เหมาหมดนะเมื่อกี้เหมาไปหมดแล้ว
อาจารย์เหมาหมดครับ เดี๋ยวจะเหมาหมดแล้วนะ
ใส่ตะกร้าครับผมอ่า
เหมา
ห้าร้อยนะครับรุ่นละห้าร้อยมาเลย
เดี๋ยวทอนครับ เดี๋ยวทอนให้ครับผม อ่าหนึ่งขยุกครับผม
เดี๋ยวผมจะขอไปส่อง
แบงค์พันมีทอนนะครับ ไม่มีเงินรับรับสแกนนะครับ
อ่าทอนครับทอนเฮ้ยทุกวันให้ทุกวันเออจับถังจับถัง
พนักงานสาวสวยเราพร้อม
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับพี่บอย
มาครับ
พี่บอย
ร่วมละห้าร้อย
สิบ
สิบขยุ่ม
สิบขยุ่มสิบ
สิบขยุ่ม
อ้าวปล่อยสิบยุ่ง
ขยุบโอ้โห
พี่บอยสิบขยุ่ม
ผมขอเสียงตบมือให้คุณบอยหน่อยครับผมสิบขยุบครับผม
สิบขยุ่ม สิบขยุ่ม
รอบนี้พี่บอยเหมาครับ
อ้าว
สแกนได้ครับผมสำหรับพี่บอย
อันนี้อันนี้พิมพ์สามบาทนะครับ ผมยกให้ครับหนึ่งองค์ครับผม
หน่อยทำไมถึงกล้าขยุ้ม
ศรัทธา
ว่าไปตรวจที่ไหนแล้ว คือไม่กล้าบอก
พี่บอยไม่ได้
ไม่กล้าบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่ได้
กลัวกลัวความลับมันจะแตก
ไม่ดีจริง
สิบขยุบนะครับ
สิบขยุ่มครับ
ไม่ดีจริงพี่บอยบอกไม่เอาสิบยุ่งนะครับ
ครับผมนับด้วย
ยุ่งที่สองสามสี่ห้า
สอง สาม สี่ ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดเก้า
เก้า สิบเต็มตะกร้าพอดีครับ
สิบหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
คลิปนี้นะครับ
อ่า
อ่า
เอาเลยครับยุ่งละห้าร้อยครับช้าหมดอดนะครับ
สิบ สิบขยุ่ม นี่
นี่นี่เขายกยัง
อ่าสแกนสแกนครับนี่
ได้จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
พี่บอยขยุ่ม
มาเลยครับ ยุ่มละห้าร้อย
พี่พี่บอยขยุ่มที่หมดแล้วครับ
อ่า
นี่ขยุ่มเลยครับ เก่าครับเก่า
อ่า ยุ่มละห้าร้อย
เก่าใช้ได้ใช้ได้
ทอนห้าร้อย
อืม
ผมดำๆมันไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกครับผม
สแกน
แล้วแต่
ที่ผมจะจำได้ไม่ได้นะครับผม
เดี๋ยวควานให้ห้าร้อยครับผมขอบพระคุณครับห้าร้อยครับ
อ่านี่ครับ สแกนแล้วครับสิบขยุ่มครับ
ใกล้หมดแล้วนะครับสามบาท
ขยุ่มใช่ไหมอ่ะขยุ่มสแกนหรือยังไง จ่ายเลยอ่ะจ่ายก่อนครับผมจ่ายตังค์แล้วก็ขยุ่มครับ
อันนี้จ่ายแล้วนะสี่บาท
เดี๋ยวผมพูดเสียงบาทก่อน
ร่วมทำบุญนะครับนี่สิบขยุ่มร่วมทำบุญครับ
ครับ
อ่ะขยุ่มแล้วนะขยุ่มนะกลับนะ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวผมแถมพิมพ์สามบาทให้
อ่าได้แล้วครับ อ่า
อ่าโอเคนะ อ่า
ครับหนึ่งยุคอ่ามาเลยครับ
นี่ครับเสื้อใส่เลย
อย่าช้านะครับ ช้าเดี๋ยวผมนับห้านะครับ
โอ้โห
มาเลย
คุ้มเลยครับ คุ้มคุ้ม
ได้ครับ
สุดยอดเลยครับ
ดำครับผมหนึ่งครับผม มีผงสุพรรณมาผมจะให้หนึ่งองค์ครับผม
นี่ครับ
รีบเลยครับใครอยากได้ครับ เท่าไหร่มาหยอดเลยครับผมพิมพ์สามบาทสองหน้าครับผม
หนึ่งร้อยบาทเอาไปเลย
อ่ะใครอยากได้หยอดหยอดหยอดเลยครับ
เอาแบงค์ร้อยมาแลกไปเลย
อ่าใครอยากได้มาหยอดเลยครับ พิมพ์สามบาท
อ่า แบงค์ร้อยมาแลกไปเลย
ก็มาแล้วก็โอ
โอ้
้
เอาไม่รู้ใครหยอดก่อนได้ก่อนนะผมผมไม่ได้หยอดตรงผมที่หยอดอยู่ตรงไหน
ฝรั่งฝรั่งยอด
อ่าโอเคเขาหยอดให้ก่อนนะครับผม
เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเดี๋ยวจะเรียก
ก็ก็ผมบอกไงใครหยอดก่อนได้เปรียบไง
กำลังหยอดก่อน
อ่าผมบอกหยอดก่อนไง
ปลิว
อืมเอาเงี้ยเอางี้ไม่ไม่น้อยใจก็อ่ะผมแถมให้ นะครับผม อืมอยากได้อีกสองขยุ่มครับ มีใครจะเหมาไหมครับ
สี่สี่ได้ถึงสี่ยุค
อ่าสี่ขยุ่ม
สี่ยุคหมดนี่สองพันครับ ไปเลย
ชุดนี้พี่บอยก็เช็คแล้ว
ครับบรรยากาศนะครับนี่เพื่อร่วมสร้างปู่โต
ถ้าไม่แจ๋วจริงอาจารย์บอยไม่กล้าเหมาแล้วครับสิบยุ่ง
สามคนครับผมที่ไกลที่สุด
มุกดาหาร เอ่อนครศรี เชียงใหม่ เชียงรายสี่คน
ได้อ่าสี่คนสี่คนครับนอกนั้นสละสิทธิ์ครับ
อ่า
อ่าแต่ผมมีข้อแม้อีกข้อหนึ่งต้องจำกิโลที่ตัวเองมาได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ผมก็ไม่ให้
หน้าบ้านกิโลที่เท่าไหร่อ่า
อ่า อ่า
สกลสกลไม่คนนะ
คนอ่ะอ่ะอ่ะมามามาจำจำเลขกิโลที่มาได้ไหมครับ
อ่า
กี่กิโลครับ อ่าเจ็ดร้อยห้า
เจ็ดร้อยยี่ห้ากิโลครับ
อ่าโอเคมาให้นะครับห้าองค์ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาไปฝากลูกฝากหลานนะครับจากไหนนะกำแพง
อันนี้มาจากนครศรีธรรมราช
นครศรีนครศรีนะครับ
กี่กิโลครับ
อ่าเจ็ดร้อยหกสิบแปดนะครับ
สกลสกลมันหกร้อยกว่าโลหกร้อย
เชียงรายครับ
หกร้อยแปดสิบ
เชียงราย แปดร้อยกว่าโลอ่าโอเค
แปดร้อยเก้าสิบโลนะครับ เชียงรายแปดร้อยเก้าสิบโล
คนบ้านเดียวกัน
นะครับเชียงใหม่ครับเชียงใหม่
ที่ใหม่ใกล้ๆไหม
เจ็ดร้อยโล
เจ้า
สกลนครนะครับ
สาวสกล สาวสกล ถามก่อน สกลนครอะไรขึ้นชื่อ
สิวครับ
สิวว่า
ขึ้นหน้า
ขึ้นนะ
อืม เอาเอาเอาที่เอาที่ว่าคิดว่า
อาหารอาหารอาหาร
สกลนครอะไรเด่นที่สุด
หลวงหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่
ป่าพระธาตุเชิงชุมใช่ใช่
อ่าได้พระธาตุเชิงัชุม
คร บขอบคุณมากครับผม
น้องหานน้องหานโอเค
เหลืออีกหน่อยนึงนะครับ ได้อีกยุ่มหนึ่งนะครับ
นะครับ สมาชิกก็ยังดูพระกันเรื่อยๆครับ หลังจากได้รับพระมาก็มาส่องนะครับนะครับ
ครับไม่ยอมลงเลยครับคุณลุง
นี่คณะกรรมการก็กำลังส่องตรวจพระอยู่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ